ถ้าเราไม่สู้ เราจะมีอะไรล่ะชีวิตคนเรา เพราะว่า ถ้าสมมุติว่า ลูกหลานเราลำบากวันข้างหน้าเราไม่มีแผ่นดินจะอยู่ ข้างหน้ายังอีกยาวนานแต่ยายเป้าก็รู้ว่าอะไรมันจะเกิดกับประเทศไทย หนึ่ง สักวันหนึ่งพวกเราก็จะเป็นแบบเขมร เป็นแบบพม่าเพราะว่าถึงวันนั้นเราไม่ออกมาเรียกร้องไม่มาใช้สิทธิ์ของเรา เราแค่เสียเวลาไม่กี่มาน้อยดีกว่ารอให้เหตุมันเกิดแล้วเราถึงจะไปแก้มันไม่ใช่แล้วเด็กๆก็โดนจับกันอย่างเงี้ย เขาทำไม่ถูกกฎหมายอะไรที่มาจับประชาชนที่ต่างคนเขาก็ ไม่ชอบการกระทำ ของ เราจะว่าไงดีวะ ที่มันไม่ติดคุกอ่ะ ที่ของนักการเมือง กับผู้มีอำนาจ กับ ผู้ที่ว่าปกครองบ้านเมือง สมควรจะทำบ้านเมืองนี้ให้มันมีความสุขไม่ใช่ว่าเด็กทุกวันนี้ก็ไม่มีการศึกษา เพราะว่า พ่อแม่ไม่มีเงินส่งเสีย แล้วก็ เด็กเดี๋ยวนี้แหมแต่ละคนก็มีทั้งยาบ้ามีทั้งอะไรวะน้ำกัญชาเหรอ น้ำกระท่อม ทั้งเหล้าขาวทุกอย่างที่ยายไปขายของมาเนี่ยยายรู้ยายก็เห็นเด็กๆเนาะมันก็หน้าตาดีเนาะเด็กๆบ้านนอกอ่ะ ยายก็ถามหนุ่ม มึงเรียนถึงไหนแล้วไอ้เราก็คิดว่ามันเรียน4 5 6แล้ว ยายเรียนแค่ม.3ไม่มีเงินไปหางานทำแต่เยี่ยมาซื้อแม่น้ำกระท่อมซื้อกัญชาเต็มหมด แล้วลองคิดดูสิบ้านเรามึงไม่สร้างบุคลากรมา แล้วมึงจะอยู่กันยังไงถ้าไอ้ชุดนี้หมดชุดเหี้ยหมดเนี่ยแล้วชุดหลังนี่ยิ่งไม่แย่หนักเลยเหรอ ก็คิดว่าอยากจะให้ พวกนักการเมืองพวกมีอำนาจพวกบริหารบ้านเมืองให้เก็บไปคิดบ้างว่า เราออกมาพวกคุณก็จับเรา เอาข้อหา112ให้แต่อย่างยายนะยายไม่พลาดหรอกแต่พวกเด็กอะมันหัวร้อน ก็ยายก็เคยเป็นเด็กมาเนาะโอ้มึงยิ่งว่าเหมือนยิ่งยุ แล้วทุกวันเนี้ย พวกผู้ใหญ่พ่อแม่ปู่ย่าตาทวดน่ะ ให้คิดเถอะว่าลูกหลานเราเก่งลูกหลานเรามีสิทธิ์เรียกร้องเหมือนประเทศที่เขาเป็นประชาธิปไตย เช่นจ้าหวัดดีนะคะขอบคุณค่ะ
ก็ยายเป้าย่างแต่ว่ายายเป้าไม่ค่อยสบายก็เลย ไม่รบกวนเวลามาก เขายื่นกันเสร็จแล้วสายน้ำ แต่ว่าสายน้ำเพิ่งมานะครับ เพราะว่า ไม่สวมหมวก กันน็อก